สวัสดีครับ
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 วันนี้ก็กลับมาพบเจอเจอกับผมและน้องๆเหมือนเช่นเคยทุกๆวันนะครับ วันนี้นะฮะทุกคนเดี๋ยวเราจะมากินยำแซลมอนด้วยกันนะครับ วันนี้เป็นแซลมอนชิ้นใหญ่ๆแล้วก็เนื้อสวยๆนะฮะ มาเดี๋ยวเรายำกันเลยครับ
เดี๋ยวผมเทให้
<laughs> ไม่พูดมากเลยเนาะ
โอ้ยสี
วันนี้แซลมอนนะครับผม
น่ากินมาก
น่ากินมาก
ใส่ตรงนี้นะ
ใช่ เดี๋ยวเราจะยำแล้วก็คนเลยครับ
เผ็ดไหม
ข้างล่างก็จะมีหอมนะครับผม
มีห่วงเผ็ดเลย
เอา
นี่
โอ
มัน้ก็ต้องแซ่บๆนิดนึงอะครับผมยำแซลมอนนะครับ
ย
อืม
ยำซะด้วย
<laughs> ราดลงไปเลยครับผม แซลมอนภูเขาไฟครับวันนี้
บอกเขาไปแซลมอน
แต่ก่อนก่อนเราจะยำเราจัดก่อนเลยไหม
กินยัง จะแซลมอนอย่างเดียวแล้วก็กินยำ
ใช่
ลองเพียวๆเลยเหรอ
เดี๋ยวยำ
ยำแล้วไม่ได้
เดี๋ยว
เดี๋ยวทีหลัง
รสชาติรสแซลมอน
โอเค เดี๋ยวเรา จัดเนื้อแซลมอนก่อนนะครับ
เอาจริงดิ
ใช่
ผมจะคนแล้วนะเมื่อกี้
สักสักเนื้อหนึ่งก่อน
โอ้โห
สักชิ้นหนึ่งก่อน
ใหญ่มาก
อืม อดไม่ไหวอะ ขอก่อนแล้วกัน คุณผู้ชม
อ้าวผ่านไม่ได้เอ๊บนี่
โอ้ยไอ้ระวังรุดนะ
มือกะบอนัดเนาะใจตะเกียบอะเนาะ
ขยับก่อน
<laughs> มือกะหยำ <laughs> อืม
มือจับเลยอะครับไอ้
นี่
กินผมชอบกินกับสลัดของยำพัน
แม่น่าจะแบบ กินที่แบบยังไม่ได้ราดกันนะเมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้
คุณผู้ชม จัดเลยครับผม
เฮ้ยอันนี้ตัวนี้มีมันด้วย
อือหือ อื้อหือ
ตาม
อื้อหือ
อืม
แซลมอนวันนี้
ไม่อยากเคี้ยวอ่ะ
มันมาก
ไม่อยากเคี้ยว
ละลายเลยครับผมแต่นู่นคงจะเผ็ด
<coughs>
แต่นู่นเผ็ดแน่นอน
เผ็ดครับ
มาคนครับผม
โอ้น้ำลงมาอยู่ด้านล่างหมดแล้ว
สุดๆนะครับคุณผู้ชม
โดนน้ำจิ้มซีฟู้ดเข้าไปแสบเหงือกเลย
พี่ก็แสบต้องอดทนไว้
มันเป็นแผลอ่ะ
จะกินของอร่อยเลย
อุ้ยอุ้ยระวังระวัง ใจเย็น
จะกินของอร่อยเนี่ยต้องทนหน่อย เหงือกไม่ดีช่วงนี้
ไม่รู้ผมไปโดนอะไรมา
ไอ้เลือดก็ทิ่มกระพุ้งแก้มอีกแสบหมดเลยครับ ไม่เป็นไร ของอร่อยทนได้ จัด
เรายอมทนเพื่อของแซ่บ
ใช่ เอาเลยครับผม มาครับคุณผู้ชมกินยำแซลมอนด้วยกันครับ วันนี้แซลมอนชิ้นใหญ่ๆเนื้อหวานๆ
แซ่บ
อืม อืม
ๆหืม ผมต้องกินกับผัก
อืม
มีกระเทียมครับ อืม
ขาดวาซาบิไหมเจน
ยำแล้วไม่ไม่เอาละบะหมี่
โอเค
ละมุนในปาก
มีท้องมันไหมพี่เกมตรงท้องมันอะ
นี่ไง
ท้องมันไม่ค่อยมีนะวันนี้
นี่ไง นี่ไง นี่ไง
น่าจะเป็นชิ้นเล็กๆอะที่มีท้องส่วนท้องอะนี่นี่
เนี่ย
ใช่แน่ส่วนนั้นแหละ ชอบชอบ
มาครับคุณผู้ชม สุดยอดครับแซลมอนวันนี้ อืม
ไม่มีพริกแค่แบบกุ้ยเลยอะ
อ้าม
อืม
อุ๊ยอุ๊ย ผมขออนุญาตใช้มือนะครับผมทุกคนตะเกียบตกไปแล้ว
ช้อนมีนะช้อนส้อม
อืม
เด็ดสุดๆ
อ่ะอืม
แซลมอนต้องสีแบบนี้สีเข้มๆแบบนี้ครับเนื้อมันจะอร่อยเนื้อมันจะหวานมัน
สีแบบส้ม
ใช่แล้วก็มีมันแทรกเยอะๆนะ
ๆขาวๆโอ้
ใช่
สุด
โห
อือหือ
ๆอืม เผ็ดใช้ได้เลยครับ
แซ่บพอดีเลย
เอาลิ้นดุนๆเอา
สองคำสามคำเหงื่อออกเลยเหงื่อแตก
อืม
กระเทียมครับผมนี่กินกับกระเทียมอร่อย
โอ้ยแซ่บงักอ่ะ
หอม แก้หวัด
อือหือ
ข้างไม่ถนัดนี่ก็ใช้ตะเกียบยากอยู่แล้วนะ ข้างไม่ถนัดอีก
พี่เกมใช้ได้ก็ ดีละ <laughs> ใช้ได้ก็สุดยอดละ <laughs> ข้างไม่ ผมใช้ข้างที่ถนัดนี่แบบเหมือนมือไม่มีแรงอ่ะ <laughs> มันคีบไม่ได้เลย
ทำไมอ่ะ เรานั่งไอ้ยัดกันด้วยไงถ้าเรานั่งแบบถนัดถนัดมันก็คีบได้ อันนี้เราไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เรานั่งติดกัน
กระเทียม
มีคนเผ็ด
อืม
<laughs>
เดี๋ยว
กระเทียม
กระเทียม
อ๋อ
จริงๆมันเจ็บ
อร่อยนี่กระเทียม
ไม่ใช่เทียมนี่หอม หืม น้ำตาไหลเลยไอ้ โอ้
<laughs>
โดนกระเทียม
เนื้อปลาวันนี้สุดยอด
อืม แซ่บมาก เด็ดดุดัน
อุ้ยมันลงไปกองอยู่ด้านล่างนู้นพี่เกม
อืม
มีมีพริกแค่แบบอันนี้ไหมเกม
ไม่มีเลยมันขยำไปหมดแล้วอะ
ถ้ามีนี่นะแบบสุดๆอ่ะ
มีอะไรนะ
พริก
อืมได้
อืม นี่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  พริกนี่นี่นี่ กองนี่
อืมอืมนี่แหละ
อืม
ขีดอะไรไหมเนี่ย
นั่นแหละทั้ง เครื่องยำไปเลย
นี่อ่ะ
นั่นแหละ
ว้า
แล้วก็จุ่มน้ำนิดนึงนะสุดยอด
โอ้ กินยังไงไม่ให้ร้องไห้ ไอยุงกัดคิ้ว
อืม
ใช่ไหม
คิ้ว
ฝั่งนี้
อืมตรงนี้
ฝั่งนี้
อ่าตรงนี้
ฝั่งนี้
นี่นี่
ฝั่งนี้
ขวาขวา
เออเรียบร้อยตาย
ตายมั้ย
ตาย
ตายเจ็บด้วย
อืม
โอ้ยเล่นตัวแบงอ่ะ
ว่าไม่ตาย โอ้ยเผ็ดจริงๆเผ็ดแต๊ๆเลย
ผมยังไม่เผ็ดเลย
ใส่เครื่องแล้วแบบเด็ดเลยอะ
นะพี่กินทั้งอ่ากระเทียมพริกด้วย
จุ่มด้วย <laughs>
ผมไม่กิน <laughs> ผมเผ็ด
อ่า เดี๋ยวคน
สลัดสลัดเอามาให้ผมเอามาให้ผม
โอเคโอเคไป
พี่มิกแบบ
ของโปรด
ชอบ
โหอยากให้ทุกคนกินกับพวกเราอะเนาะ
มันฟินแบบ พี่
อืมมันหวานอะเนื้อปลาวันนี้มันอร่อยอะดูสีมันดิสีมันแบบอร่อยชวนกินมาก สีส้ม
<laughs> ใส่นี่ นี่ อืม
อืม
อืมอ่ะพริก
คีบยาก
กูโดนเหงือกอ่ะ
อือหือ
โอ้ย หลุดปากครับ
โอ้โหดูชิ้นนี่ ความหนาแบบ หนามาก
ชิ้นใหญ่ๆนี่แหละครับเต็มปากเต็มคำ ชิ้นเล็กมันไม่สะใจครับ
เต็มปากเต็มคอ
ชิ้นใหญ่ๆแช่น้ำยำเข้าไว้ครับ
หาพริกก่อน นี่
แล้วก็ให้มันสุกนิดนึงสะดุ้งสะดุ้งนะอือหือ
แล้วก็ม้วนพริกเข้าไป
สุดยอดนี่
นี่ อืม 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 ตื่นเลยตื่น
เผ็ดแต๊ๆครับเผ็ดแต๊ๆแต่กะหล่ำแต๊ๆเลยครับผม
อืม กินทีละคำนี่คือแบบ เราต้องแบบค่อยๆแบบมันจงใส่เข้าไปในปากว่าใส่แบบปุ๊บไม่ได้มันจะหมดเร็ว
อื้อหือกระเทียม
อืมมัน
โหทั้งถาดมีผมกินสลัดอยู่คนเดียว
ร้องไห้
ยังดีที่น้ำจิ้มไม่เผ็ดเกิน
เมื่อก่อนผมไม่ค่อยชอบกินสลัดมาอยู่กับพี่เกมแล้ววันนี้กินแซลมอนไงก็เลยชอบชอบกินสลัด
โอ้ยเผ็ด
มันเข้ากันเอาน้ำไหม
น่า
โอ้ย
เป็นกระเทียมดิ
กระเทียม
<laughs>
อือ
ปัดวาซาบิ
ลิ้นชาเลยอะกระเทียมอะ เข้าซอกลิ้นไม่ได้เลยครับผมลิ้นแบบเผ็ดแล้วก็ลิ้นชาเลย
ทำไมพี่เกมไปซื้อกระเทียมเจ้าไหนมาเนี่ย
เอามา
มันอันนี้รู้สึกว่ามันจะเผ็ดยิ่งกว่าทุกอันที่เคยกินมา
มันอันใหญ่อะ
มันอันใหญ่อันนี้เขาเรียกว่ากระเทียมอะไรนะกระเทียมกระเทียมใหญ่
เหรอ ปกติกินอันเล็กๆนี่ไม่ไม่เลยอร่อยเลยอันเล็ก
มัน มันใหญ่แล้วมันดูแบบกัดมันมันกรอบดีอะมันไม่ต้องปอกเยอะอะ
อ๋อซัดอันใหญ่เข้าไปเฮ้ย
ใช่อืมใหญ่คำหนึ่งแล้วแบบ สุดๆเลย แซ่บ แซ่บมาก
ไม่ต้องม้วนอ่ะเดี๋ยวมันจะเฉียด อืม
พี่จุ่มไปก่อน แช่น้ำยำไปก่อนครับให้มันสะดุ้ง
ขอชิ้นใหญ่แช่ก่อน
น้ำยำดิทุกคน
มันลงมาเต็มเลยอ่ะ
น้ำยำแบบเข้มข้นเลยครับผม
แล้วไม่เผ็ดด้วยนะ
นี่เอาใส่ลงไป
อืม
เอาใส่ลงไป ไหนอีก เอาใส่ลงไป แช่แช่ <laughs> หมดยัง อืม
โอ้โห เหงื่อแตก โอ้โห
ขีบพริกใส่
อืม
หาพริกก่อน เออนั่นแหละ
อืม
ชอบชอบ เดี๋ยวก็จะแสบปากเลยทีนะ
ตอนนี้พี่พลิกไม่ไหว แผลเยอะเหลือเกินครับในปาก
ผมเป็นสองจุด
โอ้ยทุกคนสะดุ้ง
คำใหญ่ๆ
แบบ หอมดี
แต่ถ้าแซลมอนขาดความแซ่บ
คำใหญ่ๆเหงื่อแตกหน้าเต็มเลย
ขาดความแซ่บมันจะอยู่ไม่ได้
<laughs> เอาลุย ตอนแซ่บ
ใช่ต้องแซ่บๆ
ๆวาซาบิก็อยู่ในตู้นะครับทุกคน
แต่ว่านี้เป็นยำ
จะใส่ใส่ใส่ได้เอาใส่ตรงนี้ทั้งทั้งได้รสยำแล้วก็รสวาซาบิ แต่ขี้เกียจวิ่งไปเอาละ
อืม
อืมกัดเข้าแล้ว
คำสุดท้ายท้ายสุดครับ คุณผู้ชม จัด
อ้าม
อือหื อ
เป็นปลาดิบชนิดเดียวที่กินแล้วไม่คาว
อืม
เอาปลานิลมาทำอันนี้ไหม
โอ้โห
ไม่ไหวปะเนี่ย ตอนนี้ก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
เหลือแต่หอม
มี
หอม
มีแซลมอนทีไรไม่เคยเหลือ
ไม่เหลือ ไม่เหลือ
จริงๆ
เมนูไหนก็ไม่ค่อยเหลือหรอก
ใช่
<laughs>
จะเหลือก็มีอยู่อยู่อยู่อย่างหนึ่งที่พี่เกมเอามาพาดไว้นั่นน่ะเหลือแน่นอน
อะไร
อะไร
ที่เอาปลาแซลมอนครึ่งตัวมาพาดวางไว้
อ๋อนั่นมันเยอะนะครับผม โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ก็อิ่มแล้วก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็น้องๆด้วยนะฮะ และพบเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หอมยังไม่หมดเลย
เอาไปผัดไหมพี่กิม